นี่ เจมเป็นรสสตรอเบอรี่ครับสตรอเบอรี่ก็มาด้วยนะฮะสีฟ้า เจ้าสีฟ้าตกแต่งนะพี่แจ็คกี้ครับไม่เอาดีกว่า
เริ่มคิดถึงเธอทันทีที่เธอนั้นลับตา เพราะเธอนั้นกลับมาหา You're the only one that makes my day.
ผมจะให้ทุกคนแรปนะครับโอเคไหม เดี๋ยวผมโยนให้นะ
งั้นไม่ลองด้วยนะ
With you, when I think about the future, see you with me, girl. Rainy day, you are my rainbow. You're all tomorrow, girl. You make me feel brand new, 'cause I'm in love with you.
ต่อไปมันคงจะน่าเสียดายหากเธอจากไปไม่มีวันย้อนกลับมาถึงวันนี้ฉันก็คงบอกเธอไปคือวันพรุ่งนี้ถ้าเธอเกิดมาจากใครจนความฝันเธอไม่คิดอะไรนี่ก็คือความในใจเธอบอกเธอทำสัญญามาก่อน จะเก็บมันเอาไว้
หมดเลย แท่งไฟสวยมากครับ แท่งไฟสวยมาก
คนถือสวยกว่าครับ
เฮ้ยวันนี้คือ
วันนี้เขามา
เป็นมุกแรกที่เล่นแล้วคนกรี๊ด ปกติจะกรี๊ดเพราะว่าเงียบ ภูมิใจในตัวเอง ต้องนอนน้อยบ่อยๆ
จดไว้นะโอ้วันนี้
จดไว้
มาเล่น
บันทึกเลยวันนี้เล่นมุกวันนี้มา
ไปแล้วครับ มันคิดไม่ออกแล้วครับ เมื่อกี้จังหวะมันได้พอดี แต่เพลงต่อไปผมขอเปลี่ยนเป็นสี Twilight นะครับ
ทุก photo ที่จะ run ตามเบอร์นะครับหมายเลข1จนไปถึงหมายเลข100โดยที่จะไปทีละ4คนนะครับ